ร้านดูดีขายแพงแน่เลย ร้านเราดูดีหรอข้างนอกมีที่นั่งให้พี่แก๊ปด้วย เดี๋ยวพาไปดูว่าแพงจริงป่ะ เดี๋ยวเอาเมนูที่แบบฮิตฮิตคนกินกันเยอะๆชาไทยนมสดใส่ไข่มุก ห้าสิบ บาท เห็นแก้วเล็กๆนี่น้ำเยอะมากนะใส่น้ำแข็งน้อยมาก ลูกค้าชอบบ่นว่าน้ำไม่เย็น เข้มข้นแต่ไม่หวานมาก ต่อไปเอาชาเขียว การันตีว่าเข้มที่สุดในบางแสนเพราะว่ากินแล้วนอนไม่หลับ ใครไม่กินเข้มแนะนำว่าสั่งแบบเข้มข้นน้อย มัทฉะแก้วนี้ ห้าสิบ บาทแพงไหมเนี่ย โอ้โห เขียวขึ้นตาเลย แม่งจะเป็น The Hulk อะชาเขียวร้านเราอะ นี่ขายดีนมสด brown sugar อันนี้ก็ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นชานม สี่สิบ ใครชอบแบบนมแล้วมีกลิ่นน้ำตาลเคี่ยวไม่ไหม้หอมๆใส่ไข่มุกโกโก้ต้องร้านเรานำเข้าจากเบลเยียม ห้าสิบห้า บาท ไม่หวานแต่ไม่ขมมากติดขมไปลายๆใครสายโกโก้ dark โกโก้ร้าน blk คือ number one แก้วหนึ่งเริ่ม สี่สิบ ที่เหลือประมาณ ห้าสิบ บาทเนี่ยดูแพงแพงจริงไหม คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เข้ามาก่อนพนักงาน friendly มาก บริการดี เจ้าของร้านก็หน้าหยิ่งบ้างบางครั้ง หน้าปกติจริงๆไม่หยิ่ง น่ารักที่สุดถ่ายรูปได้ด้วย